เอาไปใส่ป่านี่บ่ครับ
เออนั่นดิ
ใส่ปลา
เออ
ใส่อ๋อก็ตั้งไว้จังซี่บ่
เออเออ
ใส่ก้นลีนะ
โอ้เอาไปเสียบก้นลี
เออ
ลงไปได้หั่นเองผมนึกว่าเราใส่เหงื่อหล่อมันให้มันเข่า
เออ
ปลาจิ้วปลายังปลาคอปลาลูก
ปลาคอไปยังกับลงหันฮอดย่ำแล้วก็ถอดเป็นแบบนี้
บ้านหนองทรายเด่น
เขาบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเพราะฉะนั้นเขาต้องไปพิสูจน์
แม่น
แต่ว่าทางเพิ่นกับทางลาดยางดีอยู่ครับแต่ว่ามันเริ่มสิพังเบิดแล้ว
แต่ข้างทางเป็นบรรยากาศบ้านนอกของหน้า
เพิ่นมาอยู่หน้าเนาะ
เห็นบ่
แต่ว่าก่อนเราสิไปนั่น
งามหลาย
ขอไปเบิ่งหนีข้าวหนึงได้บ่
เบิ่งหยัง
นี่ทางคอนกรีตเพิ่นเฮ็ดไปไสคือดี
โอ้ยก็เข้าอันบ้านน้องอันบ้านเตยคือเก่า
แม่พี่น้องอู้คุณตัวอ้วนพี่เลยอยู่ในของ
อีหยัง
งัว
ควายควาย
อุ้ยบันเตยกับเขาอยู่แต่ว่าทางมันได้เด้
ได้หยัง
มันงามอีหลีเด้ เข้าไปบ่เข้าไปก็เดินตามนั่นน่ะพี่น้อง ทีมงานทางเราบ่ต้องไปดอกมันสิอ้อมไปเขาบันเตยคือเขา เพราะว่าหมู่นี้เป็นบ้านหลังเดียวบ่นะบ้านหลังเดียวแล้วเป็นคอกงัวคอกควาย
แม่นบ่อุ้ยบ่แม่นหลังเดียวเด้อ นะ
จุ่มนึงบ่ซั่นน่ะ
ฟากถนนนี่ก็หลังหนึง
จุ่มนึงบ่
จุ่มหนึง ขุนกันหลังหนึงนี่ก็หลังหนึง
แต่ว่านี่สวยงามอยู่นะครับบ้านโมเดิร์นบ้านสมัยใหม่อยู่
แต่ว่าบรรยากาศได้เว้ยบรรยากาศสวยงามเด้อ
ลัดไปนี่บ่ว่าไปไสนี่ทางมันคือได้อยู่
หือ
ทางมันได้อยู่เด้ บ่ไปเนาะเฮาไปบันเทิงก่อนเนาะมันสิบ่เคยบ่เห็นนะ
คือบ่ไปวะ
เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งพุ่นนะบ่เคยเข้าไปเยี่ยมน้องที่เดียว
บ่
เบิ่งแม่พี่น้องบ้านหลังเดียวครับแต่ว่าพุ่นเพิ่นเฮ็ดเล้าเฮ็ดหยังขยายออกไปโอ้อยู่น้ำไร่น้ำนาเนาะ
อืม
อยู่น้ำนาแบบนั้นเลย
บรรยากาศบ้านนอกของหน้า
ม่วงก็มี
โอ้เด็กน้อยปิดเทอมบ่ได้ไปไสก็อยู่เฮือนเนาะ
บ่แม่นเด็กน้อยนะครับ
บ่เป็นเด็กน้อย
สาวเลยครับ
สาวหั่นล่ะสาวนักเรียน
โอ้ทางพี่ผมเป็นผู้สวน
ผู้ตาย
โอ้ร่องน้ำ
อันนี้คืองามแท้
เอาเจ้าของไปไสละบาดนี้งัวน้อยขึ้นไปแล้ว
อือแม่นหยังสู
หิวหยาเว้ย
โอ้หญ้าเขียวงามเลย
โอ้ยหม่องนี้ศาลาพักโอ้รถหม่องจอดรถเพิ่น
เออ
โอ้ทางไปแห่งหลายตัว
หลายตัวแม่
ซ้ำมันโฮมฝ้าวกินหญ้า
อู้หญ้าเขียวโอ้เป็นหญ้าด้วยอันนั้นผักบุ้งเว้ย
ผักบุ้งโอ้บุ้งอีหลีเนาะ
เออ
ปล่อยงัวกินเลย
โอ้
โอ้มานี่เขาก็สิขึ้นทางดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อทางคอนกรีต
ไส
โอ้ยสวยงามมาก
โอ้ทางคอนกรีตแล้วเนาะ
ทางหลวงชนบท
เออยามฝนตกน้ำเจิงนี่ก็สิเป็นตะเบิงเว้ย ขายที่ดินแปลงนี้ 21 ไร่ 2 งาน
ติดต่อ นี่ครับเบอร์โทรตามที่เพิ่นให้ไว้นี่ล่ะโอ้21ไร่
เบอร์โทรอิหยังบุล่ะ
ขอแบ่งจักไร่เพิ่นขายบ่
เพิ่นขายอยู่
อุ้ยแต่ว่านี่แหม
อิหยัง
ได้แนวกินแลงแล้ว
อิหยังล่ะ
แกงขี้เหล็ก โอ้
แกงขี้เหล็กยอดขี้เหล็กบ่ทันได้แกงอย่าเว้า
ยเบิ่ง ยอดผักขี้เหล็กคืองามแท้
มันบ่ทันได้เป็นแกงอย่าเพิ่งเว้า
บ่เอาบ่ ไปแกงใส่หนังงัวแซ่บๆเห็นว่าแห้งๆจังซี่
เอากุ้งดีกว่าไปเฮ้ย พู้นๆๆไปยืนแยงไปยืนแยงเถียงนั่นมาสอนกุ้ง
อิหยังทางนี้คือมัน ลงไปบ่สิพาลงไปเบิ่งน้ำมันคือน้ำเต็มอยู่
รถเด้อข้างหลัง
เห็นว่าแห้งๆจังซี่น้ำหลายเด้อครับ
อืม
โอ้แต่ว่าทางดีเด้อครับเด้อ
อืม
ทางดีขนาดเนาะต่อมาจากคอนต่อมาจากอีหยังก่อน
อืม มันเตย
ไอ้ บ่แม่นออกจากบ้านเตยมาน่ะมันสิเป็นทางลาดยางแต่ว่าก็สิเริ่มพังจักหน่อยครับแต่ว่ามานี่คอนกรีตอันนี้มันหยังบาดนี่คือโพดแท้นี่
อืม โอ้
ฮึ
หือ
อิหยัง ฟาร์มงัว
ฟาร์มบัว
โอ้ยฟาร์มงัวเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะมาปล่อยงัวเต็มอยู่พุ่นน่ะ พุ่นคอกงัวตกขังไว้ก็มีเนาะ
อืม
บรรยากาศสองข้างทางก่อนที่เฮาสิเข้าบ้านหนองไทรเดนครับโอ้สวยงามมากครับผม สวยงามมาก มันก็เริ่มหว่านเข้ากันแล้วเด้อครับ หว่านแห้งๆไว้โอ้
ว่านแห้งว่านผง
อันนี้คือเป็นโอ้ยพุ่นดอกกระเจียวเอ้ยบ่แม่นอันทุ่งอิหยังเกาะดอกดาวเรือง
อิหยัง หน้าบัวเว้ย
อันนี้เป็นหน้าบัวโอ้ยงามคักครับ
อันนั้น
อันพุ่นดอกดาวเรืองเทิงๆพุ่น
เป็นดงสาเป็นหน้าบัวเนาะ
โอ้ย
อย่าว่าฮอดแล้วเดะนี่แม่นบ่ฮอดบ่นี่
มันก็สิเริ่มมาผมว่าคือมันยังเป็นบันเตยอยู่บ่จักนี่
บ่นะ
ตอนนี้แบบ
บ้านหนองไชเดนแล้วเนี่ย
เข้าไปพุ่นบ่สิไปพุ่น
จาก มันเป็นสามแยกตัวนี้
ตรงไปพุ่นมันสิไปไสบาดนี่
อย่าว่า สามแยกหรือสี่แยกวะ
ฮะ
ฮะ
สามแยกแล้วว่าตรงไปพุ่นมันสิไปไส เพิ่นอยากถามเขาเจ้า
หนองไชเดนทางใดหนองไชเดน
ว่า น้องเสด็จมันต้องไปพุ่นเด้ผมว่า
นี่ ทางใดมันหนองไชเดน
ผมว่ามันต้องไปพุ่นเด้ตอนนี้วงเวียนมันสิไปไส โอ้มันละบ่แม่นคือเพิ่นสิว่า
โอ้บ้านหนองไชเดนอีกกิโลหนึ่ง
<laughs> แต่ว่านี่ที่เขาผ่านมาแต่ละหลังแต่ละหลังนี่ก็คือบ้านหนองเสด็จล่ะแม่นบ่
แม่น
นี่คือมีคนอยู่ครับ
บ้านอยู่นำไร่นำนานะตัวนี้
แม่นครับแต่ว่ามีคนอยู่คือเก่าสองหลังติด
อืม
เพิ่นมาเฮ็ดเรือนอยู่นำไร่นำนานะครับ
อืม
โอ้แต่ว่าถนนดีอีหลีแม่นสิบ่แม่นลาดยางก็จริงแต่ว่าเป็นคอนกรีตบักใหญ่หนึ่งเลยครับ
แม่น
บ่แม่นคอนกรีตน้อยๆเด้อเป็นทางหลวงชนบทเลยอะ
อืม ทางมาตรฐานเลยแหละ
เออเพิ่นตอนแรกเพิ่นสิเป็นเถียงนาเลยนี่
อืม
ไปเฮ็ดนา
กลายเป็นบ้าน
กลายเป็นนาเลยเป็นบ้านเลย
อืม อย่าสิเห่าอย่าแล่นออกมาได้แดดร้อนจนสิเป็นลม
คนบ่สิเป็นลม
นำกัน
หมา
นำกันนั่นล่ะคนก็หนี
<laughs> คนก็สิเป็นลม
หนีเป็นลมหมาเห่าก็เป็นลมโอ้
คุณน่ะโอ้หม้องแฮ่งหลังคาบ่มีเลยครับแต่ว่าห้องน้ำยังดีอยู่
บ้านร้างแล้วเพิ่นรื้อหนี
ไปอยู่บ่เจ้าว่าเจ้าอยากถ่าย ถ่ายอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ ถ่ายแนวนั้นบ่บ่แม่นถ่ายแล้วตอนนั้น
ถ่ายบ่ เจ้าว่าเจ้าอยากถ่าย
คือเขาว่า
คือบ่ได้ว่า คือหยัง
โอ้ยอย่าเว้าตรงหลายโถเหม็น
เบิ่งแต่บักม่วง
มันคือเหลืองงามแท้วะ แดงอ่องต่องอยู่โยงม่วงแก้มแดงบ่แนว
ไสหมู่บ้านเพิ่นน่ะแหมผมอยากรู้แค่นั้นล่ะตอนนี้
บ้านหนองไชเดชอีก1 กิโลเมตรว่าซั่น แน่อิหยังคือบ่จูดกอไผ่เล่นตอนนี้
โค้งไปไสอีก
โอ้
<laughs> อู้เสียดายเด้อเนาะ
อือ
ไหม้เบิดทุ่งนานี่เลย สงสัยเอาบ่อยู่
เอาบ่อยู่แล้วอืม
โอ้ยเนาะโอ้ยคุณบ่
พู้น อืม
นั่นบอกอุ้ยเขาเจ้าคือปลูกดาวเรืองหลายแถวบ้านเขาเจ้า
โอ้ยเนาะพู้นน่ะป่าดาวเรืองเหลืองอร่ามเลย โอ้ย
เอ้า บ่แม่นเด้
ฮะ
พี่มันเป็นทางพี่บ้านหนองไชเดช
บ่แม่น ไปนำทางนี่แหละพู้นดอกดาวเรืองพู้น
นี่ ป้าย บ้านใดนั่น
โอ้ป้ายเฮ็ดทาง
อ๋อ
อืม
เอาเด้อ เอาเด้อ
หือ
ซอยนี้เลยเร็วโอ้ย โอ้ยอยากจอดแต่ว่าไปเรื่อยๆพี่น้อง
เริ่มจะเข้าบ้านหนองไชเดชแล้วเนาะ
ผมคิดว่าแม่นนะคันที่เราผ่านมาน่ะก็แม่น เนาะ
อือๆ
แล้วมันเสือมันอยู่นำไร่นำนาจังซี่แหละ
อืม ว่าเฮ็ดเถียงก็เฮ็ดเถียงคักโพด
เถียงเรือนนี่
เป็นเรือนเลยแต่
เรือนโอ้ดอกดาวเรืองไง
ป๊าดเขาปลูกดาวเรืองบักหลายเลย พู้นๆๆๆๆ
โอ้ย ดูแลพี่น้องโอ้ย คุณน่ะปลูกใส่ไร่นาเลยเนาะ
อืม แม่น
ดอกดาวเรืองห้วยแม่นหยังล่ะบัด
นี่
รถเก็บขยะเทศบาลตำบลขามป้อม
เขาไปไสกัน บ่จักดับเพลิงบ่จักรถขยะเต็มแล่นไปทางใด โอ้
อืม
โอ้งามเลย
งามอีหลี
ดาวเรืองดาวโรย มันก็สิโรยคือว่าแหล้วมันใบเหลืองเบิดล่ะ
มันเริ่มแล้วครับมันร้อนแดดหลาย
เออ เออ
โพดโพ
โอ้
พริกนะน้ำตาก็จนบอนเบิดเอาขึ้นมาหดดาวเรือง
อืม
โอ้ยหม้องนี้เป็นบ้านสวนแล้วบักใหญ่หนึ่งเนาะ
เออฮ้วยทางพี้ก็ยังมีอีกเด้อ
โน่นก็มี
นี่แปเรือนนี่ก็มี
พู้นแฮ่งอิหยังบ่พู้นรถไถกำลังไถพู้น
พริกๆ โอ
รถ้อีแต๊กรถอีแตนฟาร์มงัว โอ้ยครับ
บ้านนี้บ้านปลูกผักปลูกมีปลูกผักแม่นบ่มี
นี่บ่บ้านหนองทรายเดน
แม่นซั่นติ
หมายความสิไปทางไหน
อะไรคือเป็นจั่งซี้ คือเป็นแยกจั่งซี้
นี่เด้ป้ายเพิ่นนี่
นั่นเด้บ้านเขาบ้านหนองทรายเดนนี่เด้
โอ
สิ้แม่นล่ะนี่
ที่จังแม่นบ้านหนองทรายเดน
นี่บ้านหนองทรายเดนตำบล
ขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องแสดงว่าออกไปนี่สิมันออกไปของเทศบาลเพิ่นเนาะทั้งหลังนี่เนาะ
เขมราฐอุบล แม่น
บ้านหนองทรายเดนสิมันไปทางที่
นี่ทางไปนี่ล่ะ
ไปเฮาเข้าไปเบิ่งบ้านหนองทรายเดนนำกันครับ บ้านหนองทรายเดน
บ้านหนองทรายเดนที่เพิ่นว่ามีบ่อตกปลาหั่นบ่
แม่นลุงดมฟิชชิ่ง
ลุงดมฟิชชิ่ง
แม่นเห็นป้ายเพิ่นอยู่ถนนใหญ่อยู่ครับ
แปลว่าจั่งใด
แต่ว่าก็บ่เคยเข้ามาจักเที่ย
โอ้บ้านหลังนี้เถียงนาหวะ
บ้านมือเถียงหน้าแต่ว่าห้องน้ำเพิ่นยังใช้ได้อยู่เด้
ได้
ยามเพิ่นมาให้มาหน้าเนาะ
เออ เห็นเพิ่นอันนั้นมาเพิ่นก็ว่าใช้ไปซื้อกาแฟให้แหน่มันก็แล่นเลย
อันไปใส่แบบนั้นบ่ไปครับ
<laughs> มันสิเอากาแฟเหลืองให้กินบ่ <laughs>
เมื่อยเหนื่อยใจจริงๆ
แนวนัวใช้ได้
เอา พี่น้องเศร้าห่มอีกก่อน
เป็นหยัง
เมื่
เมื่อยหยัง
อยใจ
<laughs>
เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านหนองทรายเดนแล้วครับ บ้านหนองทรายเดนตำบลคำป้อม
โอ้ไง เพิ่นกำลัง
โอ้ยมันกำลังปั่นเขา
ตีดิน ปั้นดินเพิ่นสิหว่านเนาะเพิ่นสิหว่านข้าว
คักขนาดเลยสองคันเลย
เออ
นี่เป็นสวนพริก
สวนพริก โคกหนองนาเด้นี่
โอ้
บ่จักอิหยังต่ออิหยัง
ย ผู้เขาเจ้าเฮ็ดหลายเด้อครับคุณน่ะหันมาทางหน้าอีกสิแม่นดอกดาวเรืองอีกเนาะเขาเจ้าปลูกดอกดาวเรืองหลาย
ฮะ เออเว้ยเนาะข้างหน้าน่ะดอกดาวเรือง
บ้านหนองทรายเดนตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐ
สวนบักใหญ่เลย
จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
บ้านหนองทรายเดน
เบิ่งแหน่ดอกดาวเรืองผู้บ้านก็งามพร้อมเด้
โอ้บ้านหนองทรายเดน
โอ้ย
ตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐ
มันเป็นรีสอร์ท รีสอร์ทอิหยังนี่
เป็นรีสอร์ท
คืองามแท้
แม่นบ่รีสอร์ทบ่นี่
ที่แม่นตัวแนวน่ะงาม
โอ้
ๆดอกดาวเรือง
นี่เด้ๆลุงฟิชชิ่งนะ
โอ้บ่แม่นรีสอร์ท ถือว่าเพิ่นจะหลงฟิชชิ่ง
นี่เด้ลุงแต้มฟิชชิ่ง
ก็อีหลีรีสอร์ทลุงดม
โอ้ยลุงดม <laughs> เออ
เลี้ยวเข้าไปนี่อีหลีกะย้อน โอ้
ลุงดมฟิชชิ่ง
โอ้ว่าอยู่ไสอยู่ไสเนาะ
เออ
บ้านเพิ่นก็สิไปนำลายทาง โอ้
ฟิชชิ่งนี่แปลว่าหยัง
ตกปลาครับ
ฮะ
ตกปลา
แม่นซั่นบ่
งานเข้า
โอ้ fish นี่ก็ตกปลา
ปลา
fish นี่ก็ตก
แน่นฟิตนี่แปลว่าแน่นครับอันนี้ครับ
fishing นี่ก็ปลา โอ้ย fish นี่ปลา
เออ
ชิ่งนี่คือซีดเบ็ด
เออ เพิ่มแปลอีกอย่างหนึ่งฟิตนี่หมายความว่ามันแน่นมันคับ
จักแปล โอ้
เออมันแน่นมากครับอะไรอย่างเงี้ย
อิหยัง อิหยังแน่นครับ
กางเกงเวลาใส่กางเกงใส่เสื้อนั่น
แม่นบ่
มันฟิต
โอ้ยเฮาล่ะคิดว่าแต่อันนั้นเว้ย
เกงแน่นอย่างเงี้ยสิ อ๋อ
ฮะ
นี่คือ
นี่เด้ตัวเจ้าว่าสิมาน่ะ
แม่นบอกมันก็สิมาลาดอกนี้ตัว
แม่นๆๆนี่
น่ะมันก็ถือมันก็รับมาออกของน้องเสด็จคือเก่า
บ้านหลังนี้ คอกงัวคอกงัว
ฮะ แม่นครับ
คันบ้านเกิดใหม่มันก็บ่อยากมีบ้านเก่าปานใดเนาะ
แม่นครับ
แต่จริงๆก็แม่นบ้านเก่าดอกบ้านก็เกิดขึ้นมาแล้วแต่มัน
โอ้
คุ้มบ่ใหญ่แต่นะเพิ่นมาสร้างใหม่ก็เลยเป็นมีแต่บ้านหลังใหม่ๆ
นี่หลายคน เฮาตรงไปบ่เฮาเลี้ยวไปนี่
นี่ไปทางใดซะนี่
ไปทางใดเนาะลองไปดูกันไปไกลเลย มันก็บ่เคยมาจักเทื่อ
มันใหญ่ส่ำใดบ้านมันนี่บ่แม่นสิโค้งออกนอกอีกบ่
ใหญ่เติบอยู่เด้ ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกแต่ว่าก็ใหญ่พอสมควร
โอ้
ใหญ่เติบ
ก็สิ เกือบ100อยู่ดอกเนาะ
โอ้แต่ว่ามีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเด้
โอ้บ้านคนมีเงินเนาะ
โอ้ย
ฮะ โอ้บ้านคนมีเงิน
มีแต่บ้านแบบสมัยใหม่
โอ้
มีแต่บ้านแบบสมัยใหม่แบบใหญ่เด้อครับผม
บ้านผู้เพิ่ นมีฐานะเนี่ยเพิ่นก็สร้างหลังบักใหญ่เนาะ
แม่น นี่เป็นหยังบ้านโรงเรียน
นี่เด้โรงเรียนบ่หรือวัด วัดหรือโรงเรียน
วัด
บ่
โรงเรียนวัด
คือมีสนามบอล
วัด นี่ก็เป็นโรงสีชุมชนประจำหมู่บ้าน
โอ้โรงสีชุมชน หมู่บ้านหนองชายเด่น
มีน้ำมีแท่งประปาน้ำประปา โอ้มาสนทางหลังวัดก็ยังมีร้านค้าอยู่เนาะพุ่นน่ะ
มีเนาะ
เพื่อนอยู่ที่ร้านค้าอยู่พุ่น
อืม
โอ้
อืม
เราเฮาบ่ไปทางพุ่นครับมันสิวนอ้อมทางที่
เออมันสิออกไปไสนี่
บ้านทางพุ่นโอ้ต้นบักปาม
หือ โอ้ นี่เด้มันเป็นหมู่บ้านอยู่เดะนี่มันสิโค้งไปไสนี่
อ้อมขึ้นไปหันก็เป็นบ้านเพิ่นคือเก่า
เออ แม่นอิหยังซั้นนี่ ที่เก็บเฟือง
โอ้น้ำอิหยังคือล้นพุ่นน่ะเปิดน้ำไว้แล้วเปิดน้ำไว้ไปบอกเราแน่น้ำล้นแล้ว
เฟืองหรือฟาง นี่ อยู่ไส
มันได้ล้นจากออกจากคอกงัว
บ่แม่นเขาตั้งเฮ็ดไว้ซื่อ งัวร้อนเราก็เลยรดให้งัว
โอ้ แนวนั้น
อืม
อ้าว ตอนนี้ก็อ้อมไปเรื่อยๆโอ้น้องเสด็จเอาไปเอามามันใหญ่เติบอยู่เด้อนี่
ใหญ่อยู่
ว่ามันเป็นน้อยๆเนาะ
โอ้
ซอยไปทางพุ่นก็จักมันไปไสอีกพุ่นน่ะ
ฮ้านบวบคืองามแท้โอ้
ที่แต่ว่าเราบ่ได้ไปดอกเนาะทางซ้ายเนาะบ่ได้ลงไปดอกเนาะ
มันบ่มีทางไปบ่
นี่แหละมีทางไปอีก
นี่ทางนี้สิไปไส
ลงไปเบิ่งก่อนนี่นะ ว่าสิบ่มาทางพี่ก็มาได้พี่น้องมื้อนี้เพิ่นปลูกบักบัวบักหยังพุ่นน่ะ
เออ
น้อยยำยางอยู่
โอ้บักบวบงามเลย บ้านหนองชายเด่น
โอ้ยเอา
มันสิออกบ้านออกนอกบ้านแล้วเดะนี่
หมดแล้ว
โอ
โอ้ย้ถามพ่อใหญ่เราก่อนนะ
มาสวัสดีคร
ครับ
ับ <chuckles>
ขออนุญาตด้วยครับเด้อ ออกไปหนีมันไปบ้านใดพุ่น
ไปขามป้อมไปนี่ครับไปหอดบ้านน้องบัวครับ
โอ้ที่เพิ่นว่าบ้านหนองบัวผมเห็นป้ายเพิ่นซี้มาว่าบ้านหนองเสด็จคือเขามาหนีแม่นบ่ครับมาทะลุนี่เนาะ
หัวมือขามป้อม
อืม เจ้าเห็นหยังบ่
อุ้ยพ่อใหญ่เราสานของเราสานของติ
เจ้าเห็นหยังบ่ ของเรากำลังก่อของสานของ
พู้นน่ะ กระตุ้มก็ยังได้เฮ็ดเองเบิดเด้พู้นน่ะ
อุ๊ย รถสานอุ้ยขออนุญาตเบิ่งแหน่เด้อซั่นอุ้ยงานฝีมือขออนุญาตพ่อใหญ่เบิ่งเด้อครับเด้อ
ลงไปเบิ่งแหน่ เราสานเองเด้นี่
พู้น
เจ้าสิซื้อบ่กระตุ้มก็ยัง
บ่สนใจแต่ว่าอัน มันบ่มีหม้องใส่คันมีหม้องใส่คือแต่กี้อยากซื้ออยู่
เอ้ยกำลังกินหมกม่วงบายโบกแล้วเนาะถาดอก
ว้า โอ้ย
โอ้ย
ได้
นี่เด้บักม่วงเรา
ซิ มเลย
อยากก็กินแบบเราบ่หวงได้นี่ บักม่วงบายโบก
กำลังเฮ็ดอยู่ครับ
มันกำลังเฮ็ด
กำลังถักกำลังสานอันนั้นก็เฮ็ดเองบ่ครับนั่นน่ะ
โอ้มาจังได
เบิดม่วนจะตาหัวเนี่ย
โอ้ พุ่นน่ะ
โอ
กระตาหวดหยัง้กระทักเองเบิดมึงแน่
อุ้ย
เพื่อสิได้แต่ละหน่วยจะเบิ่งติ
หวดก็เฮ็ด
มันต้องใส่ฝีมือเด้
ต้นที่เป็นของเลยเนาะ
ของ
ของ
โอ
โอ้
จะนอน
ยขายหน่วยละเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
คันจำนี่120อันนี้หน่วยละ
โอ้ยเศร้า
โอ
100
โอ้เทียสิได้เงินลอยเนาะเทียสิ
้
เบิดมือนะ
ทักแล้ว
เบิดมือคือว่าล่ะ
โอ้ใครอยู่คันมือนึงแล้วบ่ครับมือนึง
เลี้ยวอยู่
ใส่ฝาใส่ง่าเรียบร้อย โอ้มันต้องคนฝีมือเด้เนาะ
เลี้ยวกับผู้รักษาวัด
ฝีมือแล้วเพื่อสิเหลาตอกอีกตัวนี้
ทุ่มหนึ่ง
เบิ่งพุ่นน่ะ
โอ้
ทุ่มหนึ่งพุ่นละ
ซื้อไม้เราเฮ็ด
โอ
มือนึง้แล้วแล้วว่ะ โอ้ใส่เดี๋ยวไปเบิ่งอันนั้นกัน
งามเด้ เออเราเฮ็ดเหลาเราเฮ็ดได้งามเลยพุ่นน่ะ โอ้บ้านหนองไชเดน
อย่ามันลืมเลยเห็นว่า
โอ้เพราะเอาไปขายไสนี่
พอไปนี่นะคนมาเห็นพันไปมากสิเหรอ้
ห้อยไว้นี่ โอ
ขายไปชิ้นหนึ่งหันหน่อยล่ะ
คุ้มออกทางบ้านหนองบัวเนาะ
อันตุ้มๆเอาไปใส่ป่านี่บ่ครับ
อืม
ต้อง
เออนั่นเด้
ลีใส่ปลา
เออ
โอ้เราสาธิตวิธีการใส่อ๋อก็ตั้งไว้จังซี่บ่ครับ
เฮ็ดลี
เออๆ
ใส่กดลีนะเฮ็ด
อื อๆๆ
นะ
โอ้เอาไปเสียบก้นลีมันก็สิลงไปในหั่นเองผมนึกว่าเราใส่เหงื่อล่อมันให้มันเข้า
เออ
บ่
โอ
เออ้
ปลาซิวปลาหยังปลาคอปลาดุกก็
ผมก็เลยประคองไปหยัง
เออ
ได้เบิด
ก็ลงในหั่นฮอดยามแล้วก็ถอดเป็นอันนี้ขึ้นมาโลดเนาะครับเนาะ
อันนั้นทอด
เออเออ
เกี่ยวหญ้าดอกตัวนั้น
ก็เกี่ยวหญ้า
ครับงามๆๆเพิ่นก็บ่ได้ไปขายไสดอกเพิ่นขาย
ว้าวนี่ล่ะ
ในหมู่บ้านนี่ล่ะห้อยไว้
งานไปตามบ้าน
ทางออกบ้านหนองบัวนำพ่อเนาะ
ครับ
ที่บ้านน้องไฟเดียน
อัน ชื่อพ่อหยังก่อนนี่
อยากจะรี
เขียน
พ่อเคนเนาะพ่อเคนบ้านหนองไทเดน
น้องไฟเดียน
เออ
นี่ละถ้าสุว่ารับมาจากทางน้องบัวนี่เฮียนเราสิอยู่ ซ้ายมือนี่ล่ะ
เออขึ้นมาตีโค้งหม้องนี้ล่ะอยู่ขวามือ
เอ้ยซ้ายขวา
มาทางวิ่งมันขวมือ
อยู่ทางขวามือแต่ว่าถ้าสิออกนี่อยู่ทางซ้ายมือเลยครับเด้อ
เออเออ คันสนใจกับนี่ล่ะ พ่อเคนบ้านหนองไทเดนเพิ่นเฮ็ดขายอยู่นี่ล่ะเพิ่นบ่ได้ไปขายไสดอกเพิ่นห้อยไว้หน้าบ้าน
ปล่อยไว้น้ำบ้านนี่ล่ะ
วันนี้นะ
งานฝีมือ
มือเดียวกันแล้วแล้วว่าของเรา
เออ
ท่านไปทำน้องชิมก็มีสร้างกันน้องพ่ออย่างนั้นแล้วก็เฮ็ดคือกัน
ยอดอีหลี
โอ้หนองสิมก็มี
น้องสิมเพิ่นกระทักกระสานคือกันบ่ครับ
มี
อืม
สารพุทธว่าฝีมือคน
อืม
ไทยคนนี้เราท่าแรก
<chuckles>
โอ
โอ้้
ท่าแรกท่าหยังนำอันนี้
ไปฝัน
อืม
เขาบ่ได้ท่าหยังเลย
อืม
อยู่ทางไหนฉันมา
ตรงนี้หวดแล้วกระสานเองนี่
มาแต่เขมราฐครับ แต่ว่าบ่เคยมาจักเทื่อดอกได้มีแต่ขี่รถผ่าน
บ่เคยเขามาจักเทื่อมีแต่เพิ่นว่าน้องเสด็จมันเข้าทางไหนก็เห็นแต่ป้ายก็เลยลองเข้ามาเบิ่งครับโอ้
อืม อืมมาเบิ่งเห็นก็เลยว่าสิถามทางเห็นเฮ็ดอันนี้ก็เลย
งานฝีมือเริ่ม
ถ่ายบรรยากาศ
มันเริ่มหายากเด้เนาะซุมื้อนี้นะครับเนาะมันเริ่มหายากแล้วครับส่วนมากสิมีแต่คนเฒ่าคนแก่โบราณโบราณเฮ็ดครับ
ของอันนั้นบ้านเพิ่นนำอืม ยากยากยาก ไปหลายบ้านแล้วยังบ่เห็นเลยมีแต่เขาก็เห็นบ้านพ่อนี่ล่ะสอดซานนั่นนี่
ไปเฮาไปรอต่อ
ไป
ไป
เดินทางต่อครับขอบคุณคร
ขอขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณคัรับขอบคุณครับบ้านน้องทรายเดนของพ่อเคียนครับ
บครับ อืม
เดี๋ยวลงมามาพอพ่อใหญ่ซะพ่อใหญ่เคียน
พ่อใหญ่เคนบ้านหนองไสเด่น
เราสานของ กระปุงกระตาขาย
เพิ่น เออ
บ่แพงเด้อครับอันละ 120 เนาะ
ว้าดอ่อนซ้อนอัน นั้นเพิ่นกำลังเก็บ
อู้คุณนะเดี๋ยวเอาบ่บวบสด
บักบวบ
ก็เก็บบักบวบก็เขาขาย โอ้ใหญ่คือกันเด้อครับบ้านหนองทรายเดนบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะ
ใหญ่ๆๆๆ
โอ้ ผมก็นึกว่าเป็นบ้านน้อยๆแต่เดี๋ยวจะมีบ้านเข้ามาในซอกในซอยพุ่น
เนาะ อันนี้บ่แม่นศาลากลางบ้านบ่นี่
แม่นนี่แหล้วศาลากลางบ้านเพิ่นถือว่าใหญ่เลย
นี่บ่กลางบ้าน
แม่นพุ่นล่ะยาวไปพุ่นศาลาเพิ่น
โอ้ไปทางนี้
นี่ครับ
ตัวผ่านมาหนึ่งหันพระวัดน่ะโอ้
แม่น โอ้ยเสียดายเหล้าคลาสสิกตัวนี้เด้
โอ้เหล้าชุมชนบ่ทางหลังเรา
ว่าสิถ่ายเหล้าคลาสสิกก็ถ่ายบ่ได้ครับ
โอ้เป็นหยัง
<laughs> รู้อยู่เต็มอกนี่พุ่นน่ะบ้านหลังนี้ก็บ่มีคนอยู่ครับผม
โอ้ บ้านหลังงามอยู่เด้อคนบ่อยู่
โอ้แต่ว่าบ้านมีแต่เรือนแบบทรงสมัยใหม่หลังใหญ่ๆ
ตัว นี้ก็บ่อยู่บ่นี่
แม่นนี่ก็บ่อยู่
ไปอยู่นาบ่
นี่ก็บ่อยู
เนี่ย
่
เลี้ยวไปไสตัวนี้
ก็เลี้ยวลงไปพี่ดีกว่า
มีหยังโอ้ออกทางออกนอกบ้านบ่มีหยัง
บ่มีบ่มีบ่มี
เออ
เลาะไปเรื่อย
โอ้ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้บ้านใหญ่คือกันเด้อครับบ้านหนองไทร
ใหญ่ๆครับบ้านใหญ่ครับ
บ่เคยเข้ามาคือว่า
อืม อืม
นี่เหล้าชุมชน
นี่บ่เหล้าไว้บ่แม่น
โอ้บ่แม่นบ่แม่น เหล้าบ้านเหล้าเรือนคนนี่ล่ะ
<laughs> เหล้าเรือนคน
เหล้าใหญ่ครับป๊าด
จะพาข้อยซอกนั่นแซ่ซอยนี่ข้อยบ่จื่อเลยเด้อข้อยหลงเลยเด้อ
ว่าแม่นน้อยๆงงอยู่นี่ ผมก็งงไปหาทางออกแล้วนี่
สิไปทางใดตอนนี้
ก็สิออกตัวเข้ามานี่แล้วเด้อว่าหั่น
แม่นบ่
แม่น
แต่สิไปไสตอนนี้
ก็สิออกเมื่อตัว
เออทางใดออกเมือง
คันตรงไปพี่ก็เมื่อได้ไปบันเตยแต่ว่าอันนี้เขาสิไปออกทางเก่าเฮานะ
ทางใดน้อ
ทางเก่าที่รถไถปั่นเขานั่นน่ะ
แม่นซั่นบ่
แม่นครับ
โอ้
โอ้ยพี่น้อง
แม่นซั่นบ่หลงเลยเดะนี่ หลงเลยนี่
สิมันหลงมันเหลืองอิหยัง
ข้อยนี่หลงอะ แม่นบ่
ได้ไปนะข้าวหนึ่ง
โอ้ย นี่ๆๆบ้านนี้บ้านทรงโบราณเด้เห็นบ่นี่
โอ้ก็เลย
เพิ่นมีครัวให้อยู่เทิงคือเจ้าว่าล่ะ เขาเอิ้นครัวหยังที่ว่ามีเทิงอยู่เทิงเรือนล้างถ้วยล้างหยังก็เป็นน้ำ
เออนั่นแหละ อืม
ไหลลงมาแล้วเฮ็ด
นั่นแหละ
แม่นึงก็ตำบักนาวหล่นนั่นน่ะแล้วก็เก็บเอาแม่นาคหั้นนะ
นะ
ทรงแม่บ้านแม่นาค
อ๋อ ฮอดแล้วครับลุงแสงฟิชชิ่ง
ฮอดไส
ฮอดร้านลุงแสงฟิชชิ่งเอ้ย
โอ้
ลุงโดมฟิชชิ่ง
เออๆจื่อได้แล้ว
ชื่อได้แล้วบ่บาน
เออ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้
โอ้สวนบักพริก เพิ่นเฮ็ดเป็นสวนเกษตร
ครับผมมาฮอดหม่องเฮ้ยลุงดมฟิชชิ่ง
ลุงดมฟิชชิ่งบ้านหนองทรายเด่น ที่เราขี่ผ่านถนนใหญ่สิมีป้ายว่า
แม่น
ลุงดมฟิชชิ่งเออหม้องศาลาเนาะ
ศาลา เออสิพาเจ้าไปนอนเซาเมื่อยอยู่ศาลานั่นล่ะพอดี
โอ้ นี่ เพิ่นก็ปลูกดาวเรืองเต็มเลย แต่อยากย้อนแสงแหน่เอ้าอันนี้บ่แม่นอิหยังนี่หญ้าบ่นี่
อย่า
หญ้าให้งัว
แม่น
โอ้คืองามแท้
ตันละจักพันเกาะพระอาจารย์น้ำว่า
ตันละพัน
ไปแบตสิเบิดแล้วเร็วๆเรากำลังสิออกจากบ้านหนองเสเดนแล้วครับบ้านคาดสิ พี่น้องมาเบิ่งพุ่น
โอ้
อู้ทางผมก็มีแล้วครับเด้อตรงนี้
โอ้บ้านอันเก่าๆ
เล้าเขาคอกงัวแล้วก็อันนี้สิเป็นเถียงนาหรือเป็นเรือนแล้ว
บรรยากาศบ้านนอกคอกนา ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่นำไร่นำนาโอ้นี่บ่บ้านเจ้าว่าอัน
<laughs>
ห้องน้ำใช้ไปซื้อกาแฟนะ
แม่นสวยงามเด้
อือ
เบิ่งพี่น้อง
ห้องน้ำใช้ได้เพิ่นว่าคันใช้ได้ก็ใช้ไปซื้อกาแฟตั่ว
ออกจากบ้านหนองทรายเรียนแล้วครับผม
โอ้เดี๋ยวไปออกนอกบ้าน
โอ้แต่ว่าเรือนหลังหลวงเนาะ
โอ้บ้านหลังนี้งามเว้ย
หลังนี้พี่น้อง ตรงข้ามผมนี่มันอิหยังซั่นน่ะ บ้านคนบ่
เออ อิหยังคือสิเฮ็ดงามแท้
หรือว่าอิหยัง
โอ้
อนามัย
อนามัยซั่นบ่บ่แม่นนะเรือนคนนี่ล่ะ
เรือนคนบ่คืออลังการแท้
เพิ่นเฮ็ดรั้วดีเนาะเอากงไม้เฮ็ดรั้วเนาะ
ต้นไม้ แม่นครับโอ้บ้านคน
โอ้ บ้านคน
พี่น้อง
เพิ่นเอากงไม้เฮ็ดรั้ว แต่รั้วกินไม่ได้เพราะมันเป็นกกจักต้นอิหยัง
โอ้ไงกำลังงมบักหอยเลย
ไส
โอ้พุ่นเห็นแต่หัวเรา
เฮ็ดหยัง
เรางมบักหอยสิไปหาเราบ่
เฮ็ด บ่
<laughs> เร็วๆพี่น้องคอกงัวเรา โอ้ ว่ามันสิไปหาพ่อใหญ่งมบักหอย
พ่อใหญ่หรือแม่ใหญ่
พ่อใหญ่ผู้ชาย
คือเห็นเป็นผู้หญิง
เทศบาลตำบลขามป้อมลงไปนี่ก็ยังมีอยู่เด้อ5 6 7หลังพุ่นลงไปพุ่นเนาะ
โอ้
พออยู่พอกิน
อืม
ของน้ำคือกระทัดรัดแท้
ใช้ได้เลย
นี่นะพี่น้อง
ใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
บ่ไป
<chuckles>
ใส่บ่ได้ นี่นะพี่น้องโอ้ทางสวยงามมาก
โอ้ยทางเนาะบรรยากาศทาง อา
เสียเนี่ยน่ะ
โอ้ยนาก็
ทางไปไสน่ะ
ไถงามเลย
นี่นะพี่น้อง ทาง ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับพาพี่น้องมาเลาะบ้านหนองทรายเดนตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับครั้งแรกคือเก่าบ้านไหนก็บ่เคยเข้าไปจักเทื่อนี่แต่ครั้งแรกมันก็สิตื่นเต้นประมาณนี้ล่ะครับผม
อืม ไสศาลา เขมราฐ ไปทางซ้ายอุบลไปทางขวา
ตะการบ่
อำเภอตะการอุบลไปทางขวา
เอานี่ล่ะเนาะเฮาเนาะ
โอ้ยพักก่อนฮอดศาลาแล้วทางเข้าปากทางเข้าบ้านหนองไทรเด่น
ไปฟังพุ่น
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับฝากช่อง ไอ้เก่งเขยอุบลครับ
บ๊ายบายครับ
แล้วก็ฝากช่องสไตล์ไทบ้านนี่ละเจ้าของนี่ละ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า
สวัสดีครับอย่ามาไก่ร้านหนาใหญ่อู้